สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะของมือวันที่เจ็ดค่ะเดือนสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะพี่น้องคะวันนี้ค่ะแอดผ้าพาพี่น้องมาทำสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากแม่วันริมโขงค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากยานาคราชนะคะซึ่งแนวทางของยานาคราชงวดที่ผ่านมาเขาทั้งบนทั้งล่างอ่าเขาศูนย์ห้าสองพี่น้องศูนย์ห้าสองแล้วก็สองห้า ศูนย์ห้าสองนี่ตัดเลนกับเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องคะส่วนของปูนาคราชเขาแปด แปดห้าสองแล้วก็ห้าศูนย์ของปูนาคราชปล่อยไปแล้วนะคะสำหรับงวดนี้ปล่อยไปแล้วคลิปแรกนะคะพี่น้องคะมาคลิปนี้เป็นของยานาคราชซึ่งเล่ากับเขาหาศูนย์หาสองคือกันพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแม่วันเราก็เน้นให้แล้วก็เราก็ส่งลอตเตอรี่ที่เราไปซื้อ มาแล้วให้เบิ่งด้วยเบิ่งเล่าเหมาไว้แล้วพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้นะคะของยานาคราชนะคะแม่วันสินำมาเว้าสู่ฟังค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะแม่วัน
จ้า
เอามื้อนี้มานี่ละเห็นแม่วันส่งข้อความเข้ามาหาก็เลยโทรหาตาบ้านนี่ละ
เออ
จ้าแม่วัน
อัน เมื่อวานโทรศัพท์ผัดตายเอาไปให้สร้างเขาเฮ็ดอัน ไล่หาอยู่ว่าอัน พวก เอฟ ซี โทรมาว่าจากได้เลขเล่าแม่ก็เลยว่าเลขเล่าน่ะขอเพิ่นบ่ให้บ่ให้น่ะเอาเลขไทยหั่นซื้อเบิ่ง
อืม
ก็เลยว่าเลขไทยนั่นตัวของยาเราให้น้ำหลังจะบอกมันสิออกบ่จักซั่นดอก
ค่ะ
ก็ เลยว่าสิไล่หาเจ้าบาดนี้ โทรศัพท์มันตายมันเพียงเนี่ยก็เลยบ่ได้ส่งข้อความไปอีกนะ
ค่ะ
เอออันนี้ลงของยามึงดูหั่น
ค่ะ
ของยาตัวลางนี่นะ
ค่ะอันนี้ไทยหน่อยวันเนาะ
เอา ไทยไทยไหน
จ้ะ
ยาเรานิ่นให้แล้วว่ามันเป็นลางนั่น สามสอง
สามสองค่ะ
สามสองเจ็ดสองเนี่ยค่ะมันอยู่ในน้ำงูเนาะ
สามสองเจ็ดอันนี้น้ำงูติแม่วัน
เออมันเป็นน้ำงูเลยอันขันแม่นว่ามันอยู่ในสามสองของเราน่ะนะ
ค่ะ
อืมมันเอาบนน้ำมันเนี่ยสามสองเจ็ดสอง
ค่ะ
แต่เราบอกว่าล่างแต่ว่าเฮาแม่กันบนไว้
ค่ะ
แม่กันบนนี่ศูนย์สามสอง
ศูนย์สามสองค่ะ
หกสามสอง
หกสามสองค่ะ
กะมา ห้าเจ็ดสอง
ห้าเจ็ดสองค่ะ
ศูนย์เจ็ดสอง
ศูนย์เจ็ดสองค่ะ
หลักเก้าเอาเก้าสามสองนะ
เก้าสามสองค่ะ
เออ เอาซ้ำนั่นแหละ
ค่ะ
แต่ว่ามันสิไปบนหรือมันสิไปล่างแม่ก็ก็กันไว้เนาะเพราะว่าเราบอกว่าล่าง
อืม
แม่เราออกไปเฮือนงานย้ายเนาะมื้อก่อนนี่ไปเลยก็โอ้ยอยากนอนอยากนอนอยากนอนกลางเว้น
ค่ะ
เพิ่นให้มาแล้วก็แบบแม่มาเสียงเนี่ยก็ฝันจบอยู่บัดนี้อยากนอน
ค่ะ ค่ะ
อยากนอนกลางเว้นอยากนอนหยังเนี่ยแม่ก็เลยไป นอนอยู่ในเปลเฮือนป่าเรา
ค่ะ
ก็ไปอีดคนจักหน่อยนี่ไปอีดแล้วเพิ่นละมาบ่จักว่าเพิ่นมาเนี่ยเพิ่นมีแต่อยากนอนจังซี่นะ
อืม ค่ะ
แม่ก็เลยไปโงยนอนไปโงยนอนย่าเพิ่นก็เลยว่าอย่าไปเอาตัวอื่นโซเจ็ดสองเราก็บ่ได้นิ่นเด้อหรือเพิ่นสิบังเฮาบ่เนาะ
ค่ะ
แต่ว่าเฮาก็ลงเบิ่งให้ไผมักก็ซื้อเอา อันเพิ่นก็เลยมาเน้นว่าอยู่ในสามสองนะลูกเราเลยว่า เป็นล่างเราระวังสินะ
อืม อ๋อ เอาหนูวงกลมแล้วเด้นี่สามสองนี่
อืม ฮะ
วงกลมสามสองแล้วเด้นี่
เออวงกลมเลยเพราะว่าเราเน้นล่างเราเน้นอยู่ในสามสอง
ค่ะ
เจ็ดสองเฮาก็เอาไปร่องไว้เลยเนาะ
ค่ะ
บัดนี้ในสามคู่อันในสามโตนั่นแม่เน้นอยู่ในอย่างห้าศูนย์สอง
ห้าศูนย์สองบ่มีนี่แม่วันมีศูนย์สาม
เออบ่แม่นเบิ่งเบิ่งห้าอันห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ้าลูกเออเฮาเน้นอยู่ในห้าสามสองมีบ่
บ่มีมีห้าเจ็ดสองค่ะแม่วันเดี๋ยวหนูเขียนเพิ่มค่ะ
เออห้าเจ็ดสองแต่ว่าแม่นแม่นเน้นอยู่ในอยู่ในห้าสามสองกับศูนย์สามสองเด้อ
โอ้ได้ค่ะ
เออเน้นสองคู่
ค่ะ
บนนะนิ่นค่ะมันไปบนนะ
ค่ะ
แต่นิ่นหลักๆแต่ก็นิ่นสามสองอันนี้บัดนี้แม่ก็เลยมาเสียงเบิ่งอีกเมื่อคืนนี่
ค่ะ
มาเสียงเนี่ยแม่ก็เขียนใส่กระดาษเขียนใส่หยังใส่ขันเรียบร้อยเบิดเทิงเลขอันของปู่นาคเทิงของเพิ่นนี่
ค่ะ
เพิ่นได้เฮ็ดให้แม่เบิ่งคล้ายๆว่าเป็นอภินิหารก็ว่าได้นะ
อืม
แม่เขียนใส่จานใส่หยังแล้วนั่นคืนมื้อที่แรกแม่ก็เขียนแล้วแม่เอาไว้ในหัวเตียงนอนแม่แม่กราบแม่อธิษฐานเนี่ยแม่เอาไว้ในหัวเตียงนอนแม่
ค่ะ
บ่ได้มีลมบ่ได้มีหยังแม่ก็บ่ได้เปิดพัดลมบ่ได้หยังมันก็อยู่ในห้องพุ่นนอนในหัวเตียงนะ
บ่ได้เปิดหน้าต่างติแม่วัน
บ่น่ะต้นน่ะต่างบ่ได้เปิดคันสิว่านกจิกไปคันสิว่าหนูคาบไปก็สิคาบเบิดคู่ใบอยู่บ่
อืม อืม
บัดนี้ตื่นขึ้นมาบ่เห็นจักใบมื้อแรกนะ
ค่ะ
เออบ่เห็นแบบงวดก่อนนี่งวดก่อนนี่ก็แบบนี้แต่เพิ่นสิฮุบออกเบิดจังซี่นะ
ค่ะ
บัดนี้บัดคืนนี่แม่มาเฮ็ดอีกแม่ละเอาเขานี่มุ้งบัดนี้นะ คือย่านว่ามีหนูมีหยังค่ะไปเด้บ่แม่หาในหัวเตียงในหยังมันก็บ่เห็นจังซี่นะ
ค่ะ
คันสิว่ามันคูลงมันก็ต้องเห็นอยู่หั่นเนี่ยสี่ใบห้าใบเนี่ยเนาะ
อย่างน้อยมันต้องเห็นยาอันใบหนึ่งสองใบแหล้วเนาะแม่วัน
เอออย่างน้อยเฮาก็ต้องเห็นน่ะตกลงในหัวเตียงนี่จักใบจักคู่อันนี้บ่มีเลย
อืม
ง้างเตียงง้างหยังขึ้นก็บ่มีบัดนี้แม่มาเฮ็ดอีกเมื่อคืนมาเฮ็ดอีกเมื่อคืนนี่แม่เอาเข้าจุดธูปจุดหยังใหม่เบิดแล้วแม่ก็เอาเข้ากราบไว้เอาเข้าในมุ้งมัน
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็บ่มีอีกเบิ่งแล้วรวยเบิ่งแน่
เอ้า คือเป็นไปได้
เนี่ย มันยังสิคาบไปแม่ก็เลยว่าก็มีก็บ่มีอีกบ่มีนะแม่เมื่อฝันเดี๋ยวนี้เมื่อคืนนี่แม่อธิษฐานแม่ก็เลยว่าอ้าวคันสิมาสองสี่สี่สองให้ฝันเห็นแม่ยิ่งสองคน
อืม ค่ะ
คันสิมาสามสองก็ให้เห็นแม่ยิ่งสองคนคือเก่าแต่ให้เห็นคนขาวแม่ว่ะ
อืม
บัดนี้น่ะมาฝันฝันว่าพี่สาวสองเอื้อยสองเอื้อยน่ะมา
ค่ะ
มาก็ได้ว่าสู้อันนางตัวบ่ไปบุญบ่เราวะบุญเสียป้าบุญเขาทั้งในบ้านนี่แหละมึงบ่จักบ่เราเราวะอันบ่จักแหละเขาข่อยบ่ได้ยินเสียงเขาประกาศก็เลยเว้า
ค่ะ
มึงไปเด้อไปน้ำหลังกูเด้อกูสิไปก่อนเราวะ
ค่ะ
บัดเอื้อยสองคนน่ะแล้วเราไปก่อนแล้วเราขี่มอเตอร์ไซค์ไปเบิดทั้งสองคนน่ะขี่คันไผคันมัน
อืม
ข่อยก็รับบัดสิไปก็ว่าจะให้ข่อยขี่พี่สันสันไปมอเตอร์ไซค์ข่อยก็บ่มีมึงก็ขี่รถถีบเราอ่ะ
ค่ะ
แม่ก็เลยปรากฏว่าขี่รถถีบไปน้ำหลังเขา
ค่ะ
บัดนี้แม่น่ะมาคิดว่าว้ายสองสี่สองสามนี่มาออกลางคักคักมันไปก่อนน่ะนะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ
มันต้องออกก่อนเนาะ
ค่ะ
แต่แม่แม่เว้าถึงแม่ถึงน่ะบัดนี้บัดนี้แม่มาเอาตัวนี้ใส่อีกคู่นึงบัดนี้เอาในฝันเด้อตัวนี้เด้อ
ค่ะ
เอาในฝันน่ะเอาเจ็ดสี่สองนั่นเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันเป็นเจ็ด
โอ้เจ็ดสี่สองค่ะแม่วัน
เออเอามอเตอร์ไซค์อันเจ็ดสี่สองกันไว้นะ
ค่ะ
แต่ว่าแม่นิ่นนิ่นไว้คือสี่สองนั่นแหละนิ่นในสองตัวน่ะสี่สอง
สี่สองค่ะ
เออนิ่นสี่สองเนี่ยก็สามสองตัวแม่นิ่น
ค่ะ
แม่ว่าซ้ำนี่บัดนี้แม่ขี่รถถีบไปน้ำหลังเขา
ค่ะ
ไปก็เลยถีบรถไปรถผัดห้างอันรถถีบกับรถห้างเราหักถีบไปได้นะ
ค่ะ
เนี่ยมากันรักศูนย์ไว้เอาศูนย์สี่หันคู่หนึ่งจะลงมาใส่รางไว้
ศูนย์สี่ค่ะ
เออรู้สึกข่อยไปน้ำหลังจะบอกสิออกบนเนาะเบิ่งเนาะรวยเนาะ เพราะว่าคนไปน้ำล้างเขาจะบอกมันสิมาออกรางวัลเลขท้ายใหญ่บ่จักศูนย์สี่นะคูณเอาเด้อ
อืม อืมบ่จักเนาะค่ะแม่ จ้า
เออคันคันว่าถึงว่าอยู่ในรถถีบนะคันเพิ่นบ่มาบังแม่นั่น
ค่ะ
หลักศูนย์น่ะเอาเอาศูนย์สี่นั่นไว้บาดนี้สามโตกันบนซะกันบนเอาเก้าศูนย์สี่
ค่ะ
เออเอากันไว้ตัวนั้นบ่วงบ่หยังดอกแต่เฮากันไว้ไผมักก็ซื้อ
ค่ะ
แต่แม่มักคักๆมันคือพี่สาวมันเป็นเด็กเอื้อยน้องเนาะ
ค่ะ
อืมเอื้อยกับน้องเอื้อยเอื้อยของพี่สาวเอื้อยน่ะเป็นเป็นเอื้อยไปทั้งสองแต่ว่าเป็นเอื้อยเป็นเอื้อยกับน้องกันนะ
อืมค่ะ
แต่มันเป็นเด็กเอื้อยเด็กน้องเอาซ้ำนี่ล่ะเบิ่งแล้วรวย
ค่ะ อืมค่ะ
แต่ว่าละอัญญาเพิ่นก็บ่มาอีกแล้วว่าบ่มาแล้วให้ซ้ำนี่แต่เรานิ่นนิ่นสามสองน่ะนิ่นนิ่นญานั่น
อืมค่ะแม่วัน
อืมแต่เรานิ่นบอกว่าเป็นล่างมีแต่ล่างอย่างเดียวสามตัวน่ะมันอยู่กับของปู่นาคเจ้าเราอ่ะ
โอ้ค่ะ
เออแต่ของปู่นาคก็ห้าสี่สองหมดแล้วโตเพิ่นให้ลักๆเนาะ
ค่ะแม่วัน
เออโตแล้วให้ที่ไว้แต่ล่างหัวเหล็กนั่นลักๆเลยนั่น
ค่ะ
จ้ะแต่ว่าฟันเดี๋ยวของมันนี่มีเอื้อยอีกคนนึงเมื่อวานนี่เนาะเรามาเอาเลขน้ำเม
อันอันนี้เรื่องจริงหรือเรื่องฝันนี่
ฮะ
อันอันเพิ่นว่าเอาเลขนำแม่วันนี่เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องฝัน
อันนี้เรื่องจริงแล้วป้าแล้วมาเอาเลขน้ำก๋อยแรงหวานนี่
โอ้แล้วเพิ่นมาขอถามเลขนำ
เออแล้วมาขอเลขน้ำแล้วว่าเขียนให้กูแน่ขอเขียนให้เล่าแล้วเมื่อแล้วหลบฟันว่านั่นเขาเอาเอาของมาให้เล่าเขาเราให้เราขึ้นไปเอาอยู่ผู้เราวะ
อืม
ขึ้นไปโลดมันเป็นต้นไม้แล้วว่าเพิ่นเอาให้เลี้ยวขึ้นไปในต้นไม้เพิ่นน่ะว่าเอาเลยเอาน่ะของอยู่ในต้นไม้นั่นแล้วเรามาสอนให้ฟังเมื่อเช้านี่
ค่ะ
แล้วเราสิขึ้นไปเอาไปฮอดเพิ่นมันน่ะขึ้นบ่ได้แล้วว่าเพิ่นเอาไม้นะให้แล้วแย่เอาบัดแย่เอานั่นแย่ขึ้นไปโลดติดไม้แล้วลงมาเนี่ยมันมองกับป่าเรามีแต่ป่าเราวะ
โอ้
ป้ากับป้าแท้ๆแล้วเราหาเอาแล้วว่าแล้วเรามาสอนเนี่ยแม่ฟังเลขเขาแล้วนางเลยเราอะ
อืมค่ะ
เอากับแม่นแน่ว่าคันเอาเลขเมื่อฟันในของมันกับเขาเลยเลขข่อยวะ
แม่วันเขียนตัวใดให้เราไปล่ะเมื่อวาน
ข่อยเขียนให้เราข่อยก็เขียนห้าสี่สองห้าศูนย์สองเลขกับสามสอง
อืมเขียนให้สามคู่เท่านั้นน่ะ
เออเขียนให้สามคู่ตัวนี้
อืมค่ะ
แต่แต่ว่าแม่ว่านั่นเบิ่งแล้วฟันได้นั่นแม่ก็ว่ามันเข้าในสี่สองเนี่ยในเด็กนั่นเดียวนี้นะ
ค่ะ
สามสองกับมันเป็นลางของเพิ่นมันไม่ยิ่งสองคนมันก็เป็นได้บ่สี่สองกับสามสองแค่นั้นเบิ่งแล้วรวย
อืมค่ะ
เพราะมันเป็นเด็กเอื้อยเด็กน้อง
ค่ะ
จ้า
มันสิเข้า
เราก็สอนขาดได้เออ
สิเข้าทั้งบนทั้งล่างคือเก่าอีกบ่จักเนาะแม่วัน
ข่อยอาจว่าจะเข้าทั้งบนทั้งล่างข่อยคิดว่านี่บัดนี้นั่นแม่ก็มานอนไปนอนมานั่งเทือกัดฟันนั่นฟันแต่ก้นเอาของมาให้แม่คือเก่าก็แม่สิว่าแม่เลขเลขแม่เข้านั่น
อืม
จะเห็นบ่ข่อยไล่ไปให้เจ้าเบิ่งข่อยซื้อนะ
นั่นเห็นแล้วเนาะโอ้ยเฉพาะแม่วันซื้อหลายก็ยังว่าป้าตัวนี้นะคือซื้อหลายแท้ยังว่าอยู่
เอา เออโตแม่นิ่นนะเพราะว่าแม่เป็นหยังหนังสือหลายเพราะว่าเพิ่นให้แบบกันกับงวดวังกี้นี่แบบเก่าอะเพิ่นเฮ็ดคันเพิ่นก็เฮ็ดแบบเก่าเพิ่นจับของแม่หนีเบิดจังซี่นะ
โอ้เหรอคะ อ่ะตกลงว่าแม่วันเอาเข้าไปนี่ในบอนนี่แม่วันได้กางมุ้งกางหยังบ่
ก็แม่สิมัน ฮะ ก็ การมุ่งเรียบร้อยจังไหนจุดถูกจุดหยังใหม่เว้ยแต่จังไหนเอาเข่าไปไว้อีกว่าว่าย่านนกกินว่าลืมสิว่าโนสิข้าไปบอกกูจะเอาเข่าในมุ้งเบิ่ง
เอ้า มันคือสิบ่เห็นเนาะไปทางใดแล้วแม่วันตื่นขึ้นมาเห็นบ่
เออบ้านนี้เอาเขาเอาเขาในมุ้งแล้วมันเป็นปิอภินิหารหยังจังว่าคือบ่เห็นเฮียและบ่นอน
อืม
คันสิว่าเพิ่นเอาไปเสื่องคันว่าเพิ่นเสื่องกับแม่นคันเพิ่นเสื่องน่ะแม่สิยอมรับคันว่ามันเฮียนี่มันต้องอยู่เดี๋ยวจักใบจักคู่
อ๋อ
เออเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้แบบงวดเมื่อกี้น่ะงวดผ่านมาเมื่อกี้เพิ่นก็เฮ็ดของแม่แบบนี้น่ะแม่เฮ็ดเพิ่นก็เก็บหนีเบิดแนวนี้เลย
<laughs>
อืมก็แม่สิมั่นใจจังว่าข่อยซื้อทิมทิมว่า
ค่ะ
มอมอมืออีกคันเพิ่นว่าบ่เปลี่ยนแปลงแม่เพิ่มอีกแล้วหั่นน่ะ
อันแม่วันเขียนใส่กระดาษมันมีจักตัว
อันเขียนในกระดาษนั่นบ่
เออที่ใส่อันกระดาษที่มันบ่เห็นนี่น่ะแม่แม่วันเขียนตัวใดแน่คะ
มีเลขมีอันห้าสี่สองแล้วก็ห้าศูนย์สอง แล้วก็สี่สองศูนย์สองแล้วก็สามสอง
โอ้เขียนส่ำนี้
เออมีเลขอยู่สี่ใบ
อืม
บ่เห็นจักใบเจ้าสิงดบ่ได้ยังวะ
อืม
เพราะว่าแม่ก็ใส่มุ้งไว้เนาะ
โอ้ยใส่มุ้งปานนั้นบ่แม่นอั่นหนูอิหยังก็สิเข้าบ่ได้แล้วเนาะเราเอามุ้งไว้
หนูมันสิเข้าไปได้ที่ใดคงแม่นอนอยู่แม่ก็เอาไว้เนาะหัวบ่นอนแม่แม่ก็นอนเผาอยู่มันสิเข้ามาในใดในมุ้งแม่ก็จิกมุ้งเรียบร้อย
ข้างล่าง เออ <laughs> โอ้ยงึดหลายงึด
ขึ้นก่อน ขึ้นก่อนนี่แม่ยังว่าแม่เอาไว้นอกมุ้งแม่ยังคือว่าหนูขาบของแม่ไป
ค่ะ
บัดมาแล้วมันบ่มีหนูบ่มีหยังผัดบ่เห็นหัวเอาไว้ในมุ้งก็ยังบ่เห็นแสดงว่าเพิ่นให้แล้วว่ะ
อืม
บัดนี้ก็มาดีใจแล้วเอื้อยแล้วมาบอกแต่เช้าๆพุ่นแล้วว่ากูเอาเลขน้ำมึงเมื่อน่ะกูฝันได้ของนางเอ้ยเลขมึงเข้าแล้วแล้วว่ะ
อืมเราก็สิดีใจเพราะเราเนาะ
เออเจ้านิ่นตัวใดเจ้าก็นิ่นสี่สองกับสามสองหั่นเด้เอื้อยว่ะ มันต้องเข้าคู่ใดคู่หนึ่งอยู่นั่นมันสิออกมันออกเล่าเลยแล้วว่ะออกกะยาหัวมันหนาสุดก่อนมันออกเล่ามันก็ยังออกข่อยว่ะ
อืม แม่นอยู่ค่ะแม่วันค่ะ
เออสุดก่อนมันก็ออกตัวหมุนเจ็ดสองนี่มันก็ยังมาออกหาสองหั่นเด้เจ็ดหาสองที่แม่ตั้งนะ
อืมค่ะ
อืมมันก็ยังมาออกหาสองเนาะ
ค่ะ
จ้าจ้า
โอเคค่ะแม่วัน
เอาเอาแค่นี้แหละกันเพิ่นเปลี่ยนแปลงให้ได้วันที่สิบห้าแม่สิโทรหา
ได้ได้ค่ะแม่วันค่ะ
ถ้าบ่เห็นโทรหาคือเพิ่นบ่เปลี่ยนแปลงเพราะว่าปูนาคเพิ่นนิ่งเลยนะเพิ่นบ่เว้าหยังเลย
เออ ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
อืมจ้ะจ้ะแม่วันเอาขอบคุณแม่วันหลายๆเด้อค่ะ
จ้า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 
ค่ะค่ะแม่วันขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
จ้าหวัดดีจ้า
ค่ะ
ให้
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากแม่วันริมโขง นะคะพี่น้องคะ มื้อนี้นะคะแม่วันเรามาวางแนวทางของยานาคราชนะคะสุดลางนะคะพี่น้องคะสุดลางแล้วก็มีกันบนพร้อมแล้วก็มีความฝันเนาะค่ะเนาะพี่น้องคะเลขของยานาคราชค่ะหน้างูนะคะสุดลาง อ่าเต็มสุดสองตัวก็สิมีสามสองกับเจ็ดสองพี่น้องคะสามสองกับเจ็ดสองมีสองคู่เท่านี้นะคะบัดนี้แม่วันเราก็เลยกันบนไว้นำเนาะหาเทียเพิ่นบอกลางหาเทียมาบนแม่วันเราก็เลยกันไว้ศูนย์สามสองค่ะ ศูนย์ สาม สอง หก สาม สอง ห้า เจ็ด สอง ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า สาม สอง ห้า สาม สองนะคะพี่น้องคะแม่วันเล่าเน้นให้มักที่สุดก็คือสาม สอง ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม สองส่วนความฝันของแม่วันค่ะเจ็ด สี่ สอง เก้า ศูนย์ สี่ สี่ สองกับศูนย์ สี่เน้นๆก็คือสี่ สองนะคะมื้อนี้สรุปว่าแม่วันเราเน้นสาม สอง ศูนย์ สาม สอง ห้า สาม สองกับสี่ สอง นะคะพี่น้องคะบัดนี้นะคะอ่าแอดให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งสำหรับแนวทางของแม่วันนะคะที่ผ่านมาเนาะถ้าเทียบมี เอฟ ซี เขามาใหม่บ่ทันได้เห็นนะคะเดี๋ยวสิหาว่าเบิ่งแล้วด้วยอัน เว้าเว้าไปมาล่ำมาลอยบ่ถือกะเว้าจังซี่นะพี่น้องคะเอาอันนี้เป็นแนวทางของยานาคราชงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมา แม้ว่าเราเน้นให้ศูนย์ ห้า สองกับห้า สองเอ่อกับสอง ห้านะคะศูนย์ ห้า สองกับสอง ห้า ตัดเลนศูนย์ ห้า สองนี่สีเขาทั้งบนทั้งล่างนี่ค่ะพี่น้องคะเราเน้นให้สองคู่เท่านี้อันนี้ของยานาคราชนะคะพี่น้องคะบันนี้นะคะพี่น้องของปูนาคราชเนาะซึ่งงวดนี้แอดปล่อยไปแล้วนะคะพี่น้องคะไม่ว่าเราปล่อยไปแล้วของปูนาคราช เข้าตัดเลนหาศูนย์แล้วก็สามตัวนี้แปดหาสองพ่อแม่พี่น้องคะอันนี้นะคะจริงๆเลยนะคะคือสามตัวสามตัวตรงๆนะคะแนวทางของแม่วันนะคะพี่น้องคะสามตัวตรงๆแล้วก็อ่าล่างด้วยนะคะพี่น้องคะหาศูนย์แล้วก็แปดหาสองนะคะพี่น้องคะอันนี้ของปูนาคราชเนาะแอดปล่อยไปแล้วตั้งแต่ต้นงวดนะคะแม่วันเรามาปล่อยให้แล้วนะคะนี่อันนี้มื้อนี้เป็นของยา ยานาคราชนะคะยานาคราชเพิ่นกะบ่แพ้กันแล้วก็เขาทั้งบนทั้งล่างพี่น้องคะศูนย์ ห้า สองกับสอง ห้า ตัดเลนเขาทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องคะเอาอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะพี่น้องคะวันนี้แม่ว่าเราก็มั่นใจอยู่นะคะเราก็ส่งลอตเตอรี่มาแล้วที่เราซื้อ พี่น้องคะเราซื้อ เราไปซื้อไว้แล้วนะคะสามสองสี่สอง นี่แหละซุ่มนี่แหละ ที่เราซื้อไว้นะคะพี่น้องคะชุดนี้ที่เราซื้อไว้เราซื้อไว้แล้วเนาะของปูนาคราชเราก็ซื้อไว้แล้วพี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะแนวทางจากแม่วันริมโขงนะคะพี่น้องคะถ้าเบิ่งอีกหาเทียมีโค้งสุดท้ายเนาะหาเทียโค้งสุดท้ายเพิ่นมาย้ำนะคะพี่น้องคะหาเทียเพิ่นมาย้ำ นะคะพี่น้อง อ่านำไปพิจารณาเบิ่งถ้าพ่อพี่น้องท่านใดมักชอบแนวทางมื้อนี้ของแม่วันค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้นะคะหาเทียมีโชคไปนำกันนะคะพี่น้องคะแม่วันเราก็ฝันฝันคักฝันแน่ฝันจบฝันงามอีหลีที่พี่น้องเอาก็มีประมาณนี้ได้อพี่น้องได้อสำหรับแนวทางมื้อนี้นะคะจากแม่วันริมโขงนะคะที่แม่วันเล่านำมาบอกสู่ฟังค่ะพี่น้องคะทั้งเบิดทั้งมวลกับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะพี่น้องเด้อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณไปพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้พร้อมค่ะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากแม่วันริมโขงค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิป ทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดกสิได้ขอตัวลาพาพี่น้องมาเท่าสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี